น่ารักเมื่อเธออยู่ไกลฝันหวานละไมหลับในความสัมพันธ์ มอบใจของเธอให้กับฉันตราบชั่วนิด
สวัสดีค่ะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ
วันนี้นะคะทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้ได้เวลาที่จะมาเมาส์กันสุดๆ สนุกกับเรื่องกินอินกับเรื่องเที่ยวกับเราสองคนแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องไหนอิน เรื่องไหนเอากิจกรรมไหนดีที่ไหนเที่ยวสนุก พวกเรา Mouth to Mouth พากันไปแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแหมในฐานะที่น้องสาวนาวเนี่ยก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะเนาะก็ต้องถามกันนิดนึงว่าตอนเนี้ยมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้าง
อืมสำหรับมี่นะคะมี่ก็จะแบบมีการอาออกกำลังกายบ้าง แล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลาแล้วก็จะแบบพักผ่อนให้เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
แล้วก็แบบอยู่ในช่วงวัยกำลังโตนะคะ
ม
ก็เลยแบบต้องดูแลตัวเองนิดนึงถ้าอายุเริ่มแบบเริ่ม ขึ้นแบบเยอะๆนี่อาจจะดูแลตัวเองลำบากนิดนึงนะคะพี่นาว
จ้าวัยรุ่นจ้า ถ้างั้นนะคะ วันนี้นาวยอมให้น้องมิมี่วันหนึ่งแต่ว่านาวมีวิธีการดูแลตัวเองในรูปแบบใหม่ค่ะที่ง่ายมากๆเลย แค่การนอนแช่สบายๆก็ได้ดูแลตัวเองทั้งสุขภาพผิวพรรณและสุขภาพภายในแล้วด้วย
อืมไอการนอนแช่นี่คือแบบใช่แบบพวกออนเซ็นอะไรอย่างงี้ป่ะคะพี่นาว
ใช่ค่ะ กับที่นี่เลยค่ะยูโนโมริออนเซ็นนั่นเองนะคะ
อุ้ย เอ้านี่คือแบบไม่ได้ไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ไม่ต้องเลยสมัยนี้เนี่ย
ที่ไทยก็มีหรอ
การไปที่ญี่ปุ่นอะ
จริงเหรอ
เอาละเมืองไทยเรามีง่ายๆเลยค่ะ
อุ้ย
แค่ขับรถหรือว่านั่งรถไฟฟ้ามาที่สุขุมวิทนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยง่ายๆ สบายๆ แถมไม่เปลืองด้วย
พี่นาวหมายถึงเอ่อที่นี่เหรอคะที่ที่เรายืนอยู่นี่เลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะยูโนโมริออนเซ็นแห่งนี้นี่เอง
อุ้ยตายพี่นาวเรามาคุยอะไรกันเนี่ยเสียเวลาไปไหมคะรีบไปกันเถอะโอ้ให้ยืนคุยอยู่ตั้งนานอ๋อ
ไปแล้วเหรอ รอพี่ด้วย
讲了多少的谎话，你打破杯子。
มายูโนโมริออนเซ็นทั้งทีนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยนาว่าเราจะต้องคุยกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะเกี่ยวกับที่มาความเป็นมาของการแช่ออนเซ็นที่คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าอะไรเป็นยังไง งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับผู้รู้ได้ดีกว่าค่ะ กับพี่กิ๊กค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะอ่าพี่กีค่ะขอถามหน่อยค่ะว่าการออนเซ็นเนี่ยมันคืออะไรอะคะพี่
ค่ะออนเซ็นเป็นการแช่น้ำแร่แบบญี่ปุ่นนะคะค่ะ
อืม แล้วคืออ่ามันเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื มน่าสนใจ
ดีเลยเนาะก็คือยกมาอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ชุดวันนี้มันอึดอัดอึดอัดเนี่ย พี่ costume เขาเปลี่ยนชุดให้นาวหรือผิดไซส์หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแน่นๆไงไม่รู้อ่ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เตรียมผิดไซส์ แต่ช่วงเนี้ยนาวก็กินเยอะจริงแหละไม่ได้ไปออกกำลังกายอ่ะอึดอัดไปหมดเลยอ่ะกลุ้มใจอ่ะทำไงดีอ่ะอาทิตย์หน้าจะถ่ายงานแล้วด้วยอ่ะ
กุ้มใจอะไรจ๊ะนาว
เอ้าพี่ลีน่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็นาวว่าช่วงนี้นาวอ่ะอ้วนๆอ่ะ
ทำไมอ่ะเป็นอะไรไหนไหนดูดีก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะ
คือเรากินเยอะแล้วทีนี้ก็อึดอัดเนี่ยชุดไซส์เดิมก็คือใส่แล้วอึดอัดแล้วอ่ะ
อืมเอาเป็นว่าตอนนี้คือเรามีปัญหาเรื่องความอ้วนมากกว่ามั้งอย่าไปโทษที่ชุดต้องโทษที่ตัวเราเองแล้วแหละ
เอาเหรอ ก็จริงนะ แต่ว่าอย่างนี้เราทำไงดีอะลีน่าแบบเราจะไปอดข้าวสักสองสามวันอย่างนี้ดีไหม
เออ มันมันไม่ใช่ทางออกที่ดีไม่ใช่ทางออกที่ดีแต่ลีน่ามีทางออกที่มันดีกว่านี้อยากรู้ไหมอยากรู้ตามมา
จะได้ผอม อ้าว ทำไงอะ อืม โอเค ฮะแค่แปะแค่เนี้ยก็ผอมได้จริงเหรอนีน่า
ใช่แล้วแล้วเมื่อกี้น่าเห็นบ่นว่าเห็นบอกว่าบ่นว่าอ้วนบ่นว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้น่าถามนิดนึงว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเราอ้วนอะไรที่ทำให้เราอ้วน
ก็ช่วงเนี้ยนาวกินเยอะ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยไง
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า พอจะต้องมีงานที่ต้องไปทำอ่ะ มันก็เลยบวมๆอ่ะ ไม่รู้จะทำไง
เออแล้วเราก็ไม่รู้สึกเรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจเพราะว่าเราตัวอันนี้คือปัญหาของสาวๆทุกคนแล้วก็ลีน่าก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันคือหนึ่ง
ใช่
อยากทานทานตามความตั้งใจของเราสิ่งที่เราอยากจะทาน
อือหือ
สองขี้เกียจออกกำลังกายนะขี้เกียจออกกำลังกายเพราะว่าตอนนี้เราต้องทำงานหาเงินก่อน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลีน่าก็มีผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าให้คุณผู้ชมช่วยได้โดยที่คุณไม่ต้องออกกำลังกายแต่ว่าแค่แปะก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ผอมได้
<laughs> อืม
แต่แผ่นแปะตัวนี้แผ่นแปะ liuzhi ตัวนี้นะคะเป็นแผ่นแปะที่มาในรายการนี้หลายครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วอย่างนาวยังไม่รู้จัก
อือหือ
แต่ว่าคุณผู้ชมหลายคนเขารู้จักแล้วเพราะฉะนั้นนีน่าต้องขออนุญาตในการบอกโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมก่อนเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาบางคนเนี่ยคือพอมาเป็นแผ่นแปะปุ๊บหยิบโทรศัพท์ปุ๊บเตรียมกดเบอร์เลยเพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่เป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของแผ่นแปะ
อืม
liuzhi อยู่แล้วหรือใครที่ยังไม่รู้จักนะคะแต่ว่าวันนี้คุณเริ่มสนใจว่าเฮ้ยแค่แปะก็ผอมจะเป็นยังไงคือให้คุณโทรเข้าไปสอบถามที่ ศูนย์ สอ หนึ่งศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่สี่ นะคะ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่สี่ ไม่ต้องรอให้ลีน่าอธิบาย คุณผู้ชมรีบโทรเข้าไปก่อนเลย เพราะว่าทางนั้นเนี่ยจะมี call center คอยอธิบายให้อยู่ เพราะโปรโมชั่นมันเด็ดมาก
ค่ะ
หนึ่งกล่องเนี่ยมีอยู่ห้าแผ่นห้าแผ่นปกติหนึ่งกล่อง
อือหือ
หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทก็คือเราแปะได้ทั้งหมดห้าครั้ง
อือหือ
แต่ว่าวันนี้น่าขายเป็นเซตยกเซตคือเอาเป็นว่าเซตเนี่ยคุณเห็นผลแน่นอน
ค่ะ
เซตนี้ก็คือสี่กล่องสี่กล่องจาก สี่พัน บาท
อือหือ
เหลือ สองพันห้าร้อย บาท
เฮ้ย ถูกมาก
ใช่ สองพันห้าร้อย บาทยังไม่พอนะคะ สี่สิบ สายแรก เพราะฉะนั้นน่าถึงบอกว่าให้คุณผู้ชมรีบโทรเข้าไป สี่สิบ สายแรกคุณรับฟรีอีกหนึ่งกล่อง
เท่ากับว่าได้ห้ากล่องในราคา สองพันห้าร้อย บาท
ใช่ ก็คือลดไปครึ่งครึ่งใช่
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมใครที่สนใจ อยากจะลดความอ้วนโดยวิธีที่เรียกว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอันตรายเข้าสู่ร่างกาย ไม่ต้องทานอะไรแถมคุณยังได้ผอมอีกด้วย
อือหือ
สุขภาพดีด้วย วันนี้โทรเข้าไปที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่สี่ นะคะ แผ่นแปะ liuzhi ช่วยคุณได้ คราวนี้เดี๋ยวกลับมาพูดถึงว่ามันช่วยได้ยังไง
ค่ะ
มันจะดูแบบดูแลได้ยังไงคือน่าจะบอกว่า
อืมงง
คนที่เป็นคนผลิตตัวแผ่นแปะตัวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือคุณหมอเป็นแพทย์เลย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เป็นแพทย์ที่เขาเรียกว่ามาจากวัดเส้าหลิน
คือจีน
คือจีนมาจากจีนืเลย
อ ม
คือมาจากแผ่นดินจีนเลย ไม่มีแบบว่ามาปลอมแปลงว่าเป็นหมอไทยแล้วเป็นสูตรเอาสมุนไพรจากจีนไม่ใช่
อ๋อ
เป็นแพทย์จากวัดเส้าหลินที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ คนจีนแท้เลย
เออ ใช่ คือบังเอิญลีน่าไปเจอเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นหมอแมะ
อืม
คือหมอวัดเส้าหลินเนี่ยคือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลมปราณเกี่ยวกับเรื่องลมปราณภายในแน่นอนว่าที่นู่นเขาจะดังอย่างนี้อยู่แล้ว
อือหือ
เพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยเขารักษาโรคโดยการที่จับชีพจรเขามือเราอย่างเงี้ยแล้วมาจับชีพจรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกได้ว่าเราเป็นโรคอะไร
ค่ะ อ่าฮะ จริงเหรอ
เป็นเบาหวานนอนน้อยเป็นเป็นเลือดโรคเลือดโรคโรคอะไรก็แล้วแต่
มหัศจรรย์มาก
เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปผสมยา
อือหือ
สมุนไพรจีนของเขาเนี่ยแหละ แล้วเขาก็มาให้เราทาน
อื
บางคนก็คือเดี๋ยวนี้ก็จะมีทานเป็นแบบเป็นแคปซูล
ม
บางคนก็ทานเป็นแบบ
เป็นเป็นยาแบบว่าที่เขามาตำแบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ
เป็นยาต้ม ใช่เป็นต้มแบบต้มยาขมอะไรแบบนี้
อืม
รวมถึงนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยพอคุณแม่ลีน่าเนี่ยได้ทานเป็นแบบยาต้มเพราะแม่น่ามีโรคประจำตัว
อ๋อค่ะ
เสร็จปุ๊บลีน่ามีปัญหาเรื่องผอมนะก็เลยแบบเอ้ยอยากจะแบบทำยังไงดี แต่ว่าลองทานของแม่แล้วมันแบบโอ้โหมัน
รสชาติมันแย่มากใช่ไหมคะ
มันแย่มากมันทรมานมากอ่ะมันขมมากแล้วให้เราทานทุกวันมันไม่ไหว
อ่า
แต่มันช่วยเรื่องผอมจริงๆ
อื
ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าจริง
ม
ๆ แล้วเนี่ยนอกจากปากของเราแล้วอ่ะมันมีอีกหนึ่งส่วนที่มันสามารถดูดซึมและเป็นจุดรวมประสาททั้งห้าของร่างกายของเรา
ตรงไหนอะคะ
ก็คือสะดือ
สะดือ
ใช่
ก็คือ
บางคนงงสะดือทำไมทำไมต้องสะดือ
อืม
คือหนึ่งตอนเราอยู่ในท้องแม่
ค่ะ
เราเราจะมีอวัยวะครบสามสิบสองเราจะโตได้
อือฮึ
ก่อนที่จะคลอดได้มาจากการให้อาหารทางสายสะดือ
อ๋ออ่าฮะ
ทางรก เพราะฉะนั้นสะดือนี่แหละค่ะคือจุดศูนย์รวมประสาทแล้วก็สามารถดูดซึมสมุนไพรหรือว่าสารต่างๆ เข้าสู่ร่างกายแล้วก็ไปทำงานได้เหมือนที่เราทาน
อื
เพราะฉะนั้นนี่คือแผ่นแปะ
ม
liuzhi มันก็เลยมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าเอาเป็นว่าเอาสมัย สองพัน ปีที่แล้วสมุนไพร สองพัน ปีที่แล้วของจีน มาผสมผสานกับนวัตกรรมที่เรียกว่าแค่แปะ ในนี้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมแบบนึกไม่ถึงว่าเอ้ยมันแปะยังไงคือในรูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นเหมือนแผ่นก่อเอี๊ยะ
อืม นั่นน่ะสิ อ๋อที่แบบว่าแก้ปวดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเราเราไม่ต้องแบบว่าถ้าคุณเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเห็นรูปลีน่าตอนสมัยก่อน
อือฮึ
ลีน่าเนี่ยจะเป็นคนที่ตัวเล็กแต่เป็นคนที่แก้มออก
อ่า
แขนออกหน้าท้องเรียกว่าท้องกับนมเนี่ยคือเท่ากันคือตัวเนี่ยแบบเป็นแบบเป็นเหมือนแบบนกเพนกวินอะไรแบบนี้เลย
ตรงๆเออ ปัญหาคล้ายๆกัน
แต่ว่าหน้าแปะแค่ตรงสะดือแต่ว่าหน้าลงได้ทั้งหน้าแขนขาคือในนี้มันเป็นสมุนไพรนะคะในสมุนไพรตรงนี้จะมีทั้งตังกุยมีซานเจ้ามีโกดสอโกดน้ำเต้าแล้วก็โปหยุนตัว
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนจีนจริงๆจะรู้
รู้จักแต่ตังกุยอะ
สมุนไพรรู้จักแต่ตังกุยแต่มันจะช่วยในเรื่องของการขับลมไหลเวียนเลือดให้เลือดของเราไหลเวียนดีรวมไปถึงสมุนไพรทั้งหมดมันจะช่วยในเรื่องของการดีท็อก
อืม
ดีท็อกสารพิษจากร่างกายขับของเสียสลายไขมันต่างๆสลายไขมันก็ไม่ใช่สลายไขมันแค่จุดๆเดียวนะสลายไขมันทั้งตัวอย่างเช่นโปหยุนตัวเนี่ยมันเป็นสารเป็นสมุนไพรที่สลายทั้งตัวคุณหมอก็เอาสมุนไพรทั้งหมดนี้แหละมาบดรวมกันอยู่ในนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะรวดเร็วมากอยากจะลองว่าเฮ้ยไม่เคยลองอ่ะคนจีนเขาทานยาขมรสชาติเป็นไงคุณแกะซองนี้เราไปต้มน้ำคุณชิมเลย
อือหือ อืม อืม จะดีเหรอ
เออแต่ว่า
รสชาติมันคงแบบ
แต่แต่จะทรมานมากนะคะว่ามันขมมากแต่ว่าในนี้เนี่ยวิธีการเนี่ยคือเราลดความอ้วนแค่แปะเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
นี่แบบนี้นะฝากถือนิดนึง
ได้ได้
นี่
อืม
คือเขาก็จะมีเป็นตัวน้ำยาแบบนี้นะคะนี่น้ำยาอย่างนี้แล้วก็ให้เทใส่ลงไปก่อนที่จะแปะ
อืม
เทลงไปแบบนี้เลยให้มันชุ่ม
คือจริงๆแค่แกะออกมาก็คือได้กลิ่นแล้วนะว่ามันเป็นกลิ่นส่มุนไพรแบบ
ใช ใช่คือดมกลิ่นก็จะรู้แล้วว่ามันคือสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้คือแน่นอนสินค้าเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าเป็น natural
อ๋อ
โดยที่แบบว่าไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย
ก็คือต้องเทให้ทั่วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นการละลายสมุนไพร
อันนี้เป็นน้ำอะไรอ่ะ
เป็นน้ำสมุนไพรเหมือนกันคือมันเป็นตัวทำละลายด้วยกัน
อ๋อเพื่อให้ละลาย
พอเสร็จปุ๊บพอมันชุ่มปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็แปะไว้ที่สะดือ แปะไว้แค่นี้
หมายถึงว่าเอาตรงกลางนี่คือปิดสะดือเราเลย
ใช่ปิดสะดือเลยถามว่าแปะนานแค่ไหนนะคะก็คือเช้าตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวให้แห้งแปะไปเลยแปะเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติอย่างนาวเป็นคนแบบมาถ่ายรายการเดินเหินไปนู่นไปนี่ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติไม่แสบไม่ร้อนไม่คันไม่ทำให้เรารู้สึกรำคาญแค่นี้พอกลับบ้านก่อนอาบน้ำแกะออกจบ
อืม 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 อ๋อ
วันหนึ่งเป็นอย่างนี้สังเกตได้ยังไงว่าถ้าหนึ่งแผ่นจะเห็นผลไหม
อืม
หนึ่งแผ่นสังเกตจากการขับถ่ายของคุณในวันนั้นว่าวันนั้นคุณขับถ่ายได้ดีหรือเปล่า
อ๋อเขาจะช่วยเรื่องขับถ่ายด้วย
การขับถ่ายของคุณ ใช่มันช่วยในเรื่องของการขับถ่ายคือจริงๆแล้วเนี่ย แผ่นแปะหลิวซีตัวนี้นะคะคือเรียกว่าช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อือหือ
กรดไหลย้อนใครที่เป็นเลือดลมไม่ดีไหลเวียนไม่ดีใครที่เป็นคนท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
ใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารการ
ใช่เลย
การย่อยอาหารต่างๆนั่นแหละค่ะคือแผ่นแปะตัวนี้จะช่วยได้
อืม
มันเข้าไปปรับสภาพหยินหยางในร่างกายของเรา
อ๋
พอเสร็จปุ๊บพอเราขับถ่ายได้ดีขึ้นความผอมมันตามมาอยู่แล้ว
จริงค่ะ เพราะว่าบางทีมันอยู่ที่ว่าคือเรากินเยอะมาก
ใช
แต่แบบ
่ ไม่ถ่าย
ท้องผูกบ้างอะไรบ้าง
ใช
แบบส่องวันถ่ายทีมันก็อ้วน่อะเนาะยังไงมันก็อ้วน
ใช ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราขับถ่ายดีปรับสภาพหยินหยางในร่างกายของเราดีแน่นอนว่าความสมดุลในร่างกายของเราดีปุ๊บร่างกายของคุณก็จะผอมได้ได้อย่างที่แบบว่าตามต้องการ
อืม โหเห็นสรรพคุณขนาดนี้แล้วเราเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องเริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าเฮ้ยฉันอยากได้ฉันอยากได้ทำยังไงคะติดต่อยังไงบ้าง
คุณผู้ชมอยากได้นะคะแต่ว่าจะบอกว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยเขาโทรไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาเหรอ
หลายๆคนถ้าสมมุติว่ายังรอช้าอยู่รีบโทรไปเลยแล้วกันนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ แผ่นแปะหลิวซีอันนี้นะคะหนึ่งกล่องปกติ หนึ่งพัน บาทวันนี้ซื้อสี่กล่องจาก สี่พัน เหลือ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ยังไม่พอนะคะสี่สิบสายแรกรับฟรีไปอีกหนึ่งกล่องเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคุณโทรไม่ทันสี่สิบสายคุณเป็นสายที่สี่สิบเอ็ดคุณก็จะได้ซื้อในราคากล่องละ
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน บาท
เฮ้ยไม่คุ้มต้องรีบโทรนะคะเดี๋ยวนะขอตัวไปโทรก่อนได้ไหม
ได้ได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยลีน่ายกให้เลยให้ลองไปแปะดูวันหนึ่งแล้วลองสังเกตดูนะว่าวันนี้เนี่ยเราทานได้น้อยลงหรือเปล่าคือมันไม่มีอะไรไปกดประสาทนะแต่ว่ากลิ่นของสมุนไพรมันสามารถยับยั้งความรู้สึกของเราได้
จริงเหรอขอบคุณมาก อยากว่าทำให้หายอยากอย่างนี้ใช่ไหม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องลองแล้วเอาเป็นว่าเพื่อนๆทางบ้านนะคะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยวิธีการดูแลรักษารูปร่างแบบง่ายๆแบบนี้นะแถมยังผอมได้โดยที่ไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายเฮ้ยผู้หญิงสมัยนี้อาจจะต้องการอย่างเราเพราะบางทีก็ขี้เกียจป่ะเอาเป็นว่าใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะอาจจะถึงสี่สิบคนแล้วนะเร็วๆเลยด่วนๆ
ใช ใช่ ใช่ ใช่โทรเข้ามาแล้วกันนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาได้ยากมากๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเปิดเจอแล้วต้องรีบโทรละกันนะคะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณลีน่ามากๆนะคะที่มาให้แบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆกับเราเดี๋ยวเราจะรีบแปะเลยแล้วก็คนทางบ้านนะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะห้ากล่องเพียง สองพันห้าร้อย บาทรีบโทรเข้ามานะคะขอบคุณลีน่ามากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแปะแล้วนะ